คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกสุดท้ายนะครับทิ้งไปเรื่องสื่อเป็นข่าวพี่ไก่วรายุทธครับเขาบอกว่าอังคารที่ผ่านมาสื่อหลักสื่อใหญ่กระพือข่าวพร้อมพาดหัวว่าผู้จัดละครดังโดนมอมยารูดทรัพย์หลังจากเจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่านเตือนภัยเล่าเหตุการณ์ นะ
อ่าลองอ่านสิว่าเขาเขียนว่าไง
มันมีข้อความที่พี่ไก่เขียนไหมล่ะ นี่ไง พี่ไก่เขาเขียนว่าห้างอยู่แถวศรีนครินทร์ไปซื้อข้าวที่ฟู้ดคอร์ทแล้ววางจานไว้เพื่อจองที่นั่งแล้วเพื่อนเดินไปซื้อน้ำทานเสร็จกลับมา จากกลับบ้านอยู่ดีๆไม่รู้สึกตัวมารู้ตัวอีกทีเนี่ยนั่งอยู่ใต้สะพานลอยข้างห้างมีแม่ค้ากับมอเตอร์ไซค์ถาม แล้วก็งงงอยู่นานแล้วก็มือถือหายกระเป๋าหาย
อ่าอ่านอย่างนี้คิดว่าเป็นใครอ่ะ
พอพออ่านอย่างเงี้ย โดยโดยโพสต์พี่ไก่เราก็เลยนึกคนก็เลยนึกว่าเป็นพี่ไก่แต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ถ้าเราจะเป็นสื่อใหญ่อาจารย์เราจะทำข่าวใหญ่แบบเนี้ย เราโทรหาพี่ไก่ก่อนไหมก่อนจะพาดหัว
โอ้ย เร็วและลึก
นี่ไง
สื่อเขาต้องการเร็วและลึก
ก็คือ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามัวไปถามไก่ถ้าคนอื่นลงก่อนล่ะ
เขาจะช้า ใช่ แต่เพราะไม่ถามเนี่ยแหละเป็นเหตุตอนท้ายที่สุดเลยพี่ไก่แกบอกว่าเป็นเรื่องเพื่อน แก
มันจะทำให้เขียนว่าเพื่อน
เนาะ
เพื่อนคนหนึ่งไปซื้อของแถวศรีนครินทร์มา
เออ เนี่ย มันก็อุ้ยโพสเพราะวันนั้นก็ก็ทำงานอยู่ในสื่อทุกคนก็ให้ตามเรื่องนี้นะตามไปตามมาพี่ไก่ก็บอกออกมาบอกแหละว่า เป็นเรื่องของเพื่อน
ตอนพี่อ่านเองพี่ก็คิดว่าเป็นไก่ ก็ข้อความอย่างที่ก๊อฟอ่านเมื่อกี้มันไม่มีคำว่าเพื่อนคนหนึ่ง
มันมันเนาะ มันเหมือนมันเหมือนเป็นเรื่องของเรา
เออ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย ก็อาจจะเกิดจากการที่แบบ
ไม่มีประธาน
ใช่ ประธานก็เลยไปกลายเป็นเจ้าของ Facebook ไป
ใช่ คือเราเขียนประโยคไม่มีประธานไงไปซื้อของอย่างหนึ่งมันขึ้นมาได้
น่ะ
verb ไงมันขึ้นมาได้คำกริยา
เราก็เลยคิดเองว่าอ่า
เพราะนักเขียนต้องเขียนประธานหน่อยหนึ่งว่าเพื่อนคนหนึ่งไปซื้อของอ่ะ ถ้าอย่างนั้นมันก็จะพ้นจากความเป็นไก่
สำหรับเราในแง่คนที่เราจะเขียนอะไรก็ตามอาจารย์สอนเสมอเพื่อนคนหนึ่งตำรวจบางคนแท็กซี่บางคนใส่ไว้หน่อยจะได้รู้ไม่ใช่เรื่องของเธอ
ไม่คือภาษานะ มันมีประธานกริยากรรมนะเขียนให้มันครบประธานกริยากรรม
<laughs> ส่วนในแง่สื่ออาจารย์ก็บอกว่าอย่าไม่ต้องเร็วมากก็ได้
<laughs> เช็คสักหน่อยก็ได้
เอาเช็คซะก่อนเนาะ
เช็คช่วยแชร์
เอออ่ะ ช่วงนี้จริงๆต้องให้คนผู้ชมทางบ้านส่งข้อความมาไหนดูข้อความจาก Facebook หรือ เอส เอ็ม เอส ซิ เมื่อไหร่อาจารย์จะเลื่อนขั้นเป็นเป็นอะไรคะคุณ ศาสตราจารย์เหรอคะต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อบอกได้เลยค่ะ
ว่า
อาจารย์เสรีไม่พร้อมให้ใครประเมินงานค่ะ คือก๊อฟพี่ไม่ได้หยิ่งนะ
ครับ
แต่พี่ว่าพี่รู้เรื่องการตลาดและการสื่อสารการตลาด
ครับ
มากระดับต้นๆของประเทศไทย
อ่า
คนที่รู้มากกว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นสอ แต่คนที่เป็นสอพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้มากกว่าพี่หรือเปล่า แต่ถ้าพี่จะทำเนี่ยพี่ต้องเขียนงานวิจัยต้องเขียนตำราและให้คนสามคนมานั่งอ่าน
อืม
พี่ไม่พร้อม
อย่างนั้นไม่เป็นก็ได้
ไม่เป็นก็ได้ ถามว่าพี่ไม่เป็นสอเนี่ย การได้รับการยอมรับในฐานะเป็นนักการตลาดของประเทศไทย ในฐานะเป็นนักสื่อสารเป็นนักประชาสัมพันธ์พอยังอ่ะ
เนาะอาจจะ
พอในฐานะที่เป็นรอสอแต่ถ้าเกิดพี่เขียนไปพี่จะเล่าให้ฟัง
ครับ
พี่รู้จักคนคนหนึ่ง ที่เขาขอเป็นสอ ปรากฏเจอคนบางคนเนี่ย ที่มีนิสัยแอบชักบันไดหนี ประเมินเขาแบบ ตรงกันข้ามกับผลงานอะ
มันมีความแบบอคติ
ผลงานเขาดีมากดีเลิศอะ แต่ประเมินธรรมดา และถามว่าพี่ อยากจะเผชิญอย่างนี้หรอครับ
ไม่เอาเนอะทุกข์เนาะ
พี่ไม่เอา
<laughs> ทุกข์
พี่ไม่เอา เพราะถ้าเกิดพี่โมโหมันเดี๋ยวพี่ไปชี้หน้า เธอทำสินค้าตัวไหนมามั่งไหนเธอลองบอกพี่ฟังสิ ฮะสินค้าตัวไหนโตเพราะเธอ เธอเป็นที่ปรึกษาบริษัทอะไร เธอเคยทำสินค้าตัวไหนให้โด่งดังไหม แล้วพี่ก็จะบอกแบรนด์ของพี่เลยนี่แบรนด์นี้ฝีมือฉันนี่แบรนด์นี้ฝีมือฉันนี่แบรนด์นี้ฝีมือฉัน โครงการของรัฐบาลโครงการนี้ฉันอยู่เบื้องหลังโครงการนี้จะเป็นคนคิดแผน เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเปล่า
งั้นไม่เป็นนะคะ อยากให้อาจารย์แนะนำการสร้างจิตสำนึก สาธารณะด้วยแหมคนไทยมีปัญหาเยอะนะเรื่องนี้
คิดถึงประเทศค่ะ
อ่า ถ้าเรื่อง
ประเทศต้องอยู่เหนือเราค่ะ เราเนี่ยเป็นวงกลมเล็กๆอยู่ในบ้าน บ้านเราเป็นวงกลมอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป็นวงกลมอยู่ในชุมชน ชุมชนเป็นวงกลมอยู่ใน อำเภออำเภออยู่ในจังหวัด
เอาอยู่ในจัง จังหวัด
จังหวัดอยู่ในภาคภาคอยู่ในประเทศ
โอ้โห
คิดถึงวงกลมใหญ่วงกลมนี้ค่ะ
อาจารย์พูดอย่างนี้เราเป็นวงกลมที่เล็ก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 มากเลยเนาะ
เล็กมาก แต่ถ้าเราคิดกันเหมือนอย่างตอนนี้เราจะเลือกตั้ง ฉันได้อะไรเนี่ยน่ากลัว
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการหาเสียงตอนนี้ หาเสียงที่กำลังคุยกับประชาชนที่กำลังถามว่าเธอจะให้อะไรฉัน มันกลายเป็นการหาเสียงแบบสัมปทานประเทศไปแล้วอะ แต่มันต้องว่าประเทศจะเดินหน้ายังไง ประเทศเราเนี่ยจะอยู่ในเวทีโลกาภิวัตน์ยังไงประเทศเราจะเจริญรุดหน้าแบบไหน เราจะวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศอย่างไรมันต้องมองอย่างนี้ไม่ใช่มองเธอจะได้อะไรคนนี้ให้พันคนนี้ให้หมื่นคนนี้ให้แสนโอ้ย
มันมันไม่ได้มองเรื่อง
อันนั้นมันไม่ใช่จิตสาธารณะนั่นมันจิตส่วนตัว
ส่วนตัวเนาะเนี่ยง่ายสุดนะครับมองว่าเราเป็นแค่จุดเล็กๆในประเทศนี้แล้วเราจะทำจิตสาธารณะได้ดีนะอาจารย์เนาะ
อืม มองว่าประเทศต้องใหญ่กว่าเราอ่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไร้ยางอาย ควรทำแป้งผสมยางให้ทาหน้าโอ
โอ้ย้เจ็บนะจ๊ะ
แซ่บมาก
เจ็บมาก
นี่แต่ต้องต้องใช้คำว่าผู้หญิงบางคนหน่อยนะไปอ่านในข้อความเกี่ยวเนื่องรายการเกี่ยวกับฟุตบอลที่เอามา ที่เอาผมผู้หญิง ทำไมครับ มาโชว์โป๊มันยิ่งตอกย้ำว่าผู้หญิงไทยบางคนอ่านี่นะใช้เงินซื้อได้เสมอแต่เขาพูดว่าบางคนนะนะ
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงอย่างเดียว ผู้หญิงบางคนผู้ชายบางคนกระเทยบางคนซื้อได้
แต่ก็ว่ารายการทีวีเนี่ย มันบ่งบอกว่าทำให้มันทำให้รู้สึกว่าผู้ชายบางคนก็ชอบอะไร ที่ค่อนข้าง
ก็จำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยที่เราเคยพูดถึงเรื่องดาราที่เขาพูดถึงเพศสัมพันธ์ของเขากับผัวนะ
ครับ
พอเราว่าไปเขาบอกรายการเขาว่า มันออกออนไลน์เท่านั้นไม่ได้ออกทีวี พี่จึงตั้งคำถามตกลงคุณคิดว่าคุณดูออนไลน์เนี่ยระดับศีลธรรมเนี่ยต่ำกว่าคนดูทีวีเหรอ อย่าคิดแบบนั้น
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันต้องเผยแพร่ไม่ว่าจะช่องทางไหนมันต้อง
มันเป็นเรื่องสาธารณะ
มันเป็นสาธารณะไปแล้วนะนี่อาจารย์มีคนมิสอินเตอร์ปีนี้สมมงมากชอบมิส
นะคะ
ยู เอส เอ ทำไมครับนางฉลาด
ใช่ พูดจามีหลักมีการแล้วพูดอะไรนี่แหละคนนี้แหละจิตสาธารณะล่ะ
อ่า
เธอพูดกว้าง สิ่งที่เธอพูดเนี่ยกว้าง ไม่ใช่ที่ตัวเธอ
มองมองมองให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในส่วนเล็กๆของโลกนี้แล้วก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ เธอบอกเลยว่าสิ่งที่เธอห่วงก็คือขณะนี้มีคนไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการติด เอช ไอ วีทำตัวไม่ถูกไม่ต้อง
อ่า
งั้นเธออยากจะแก้ปัญหานี้คือให้คนทั้งหลายที่เป็นคนที่เสี่ยงกับการติด เอช ไอ วี ให้เข้าใจ
อืมสวยสมมงโรงเรียนทำแบบนี้บ่อยๆน่าจะเรื่องโรงเรียนไม่จ่ายเงินค่าวัสดุก่อสร้างนะครับสักวันคงไม่มี คนขายของให้โรงเรียนแน่ๆเลยครับเพราะว่า
เอางี้นะ
ไม่ได้เงิน
วันนั้นเราเจอเรื่องของคนก่อสร้างใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราเจอเขียนใช่ไหมถามคนนี้ไหม
<laughs>
เคยเขียนตำราให้กับกระทรวงศึกษาสองเล่ม
ครับ
ใช้เวลาสองปีกว่าจะได้ตังค์เจ็ดหมื่นบาท
โอ้โห แล้วเขาให้ไปฟ้องร้องมั้ยหรือเขาให้รอนะ
ไม่เขาพูดกันว่าฎีกายังไม่ออก ฎีกายังไม่ออกพอพี่ไปตะแง้วตะแง้วหน่อยหนึ่งออกมาหมื่นหนึ่ง ทั้งที่เป็นหนี้เจ็ดหมื่นนะ ตะแง้วตะแง้วอีกทีได้อีกหมื่นหนึ่งกว่าจะได้ครบเจ็ดหมื่นสองปีกว่า
<sighs>
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกโอเคนะคะ เป็นเล่มสองเล่มแรกและสองเล่มสุดท้าย ไม่เขียนแล้วค่ะ
จะจ้างเราเขียนเขาต้องมีเงินก่อนเนอะไม่ใช่ว่าไม่มีเงิน
โอ้ยไม่ใช่แค่นั้นนะทำให้เรารู้สึกผิดด้วยค่ะ ตอนเขียนนะ ก่อนจะเขียนนะบอกว่าเราจะได้ค่าเล่มเนี่ยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย
อ่า
สมมติเขาขายร้อยบาทเราก็ได้เล่มมาสิบบาท นะถ้าเขาพิมพ์เท่าไหร่เราก็เอาคูณเข้าไป
เอาท่านมาคุณไป
ปรากฏก่อนจ่ายตังค์นะมีจดหมายมาค่ะ เพื่อเป็นการทำกุศลแก่ผู้เรียน จะลดเปอร์เซ็นต์จากสิบเป็นห้าได้ไหม
ทำไปแล้วมาลดอีก <chuckles>
นั่นไง คือถ้าเราเขาบอกเราก่อนว่าจะให้แค่ห้าเราจะได้พิจารณาว่าเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะไปทำอย่างอื่นดีไหม
อ่า
เทียบกับตรงนี้ นี่ให้เราเขียนไปแล้วซึ่งเราก็รู้ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่เราใช้ความพยายามไปเท่าไหร่จู่ๆมาขอเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราไม่ให้เรารู้สึกผิดไหม เรากลายเป็นตัวชั่วร้าย
ก็เขาก็ใช่ก็ขอความอนุเคราะห์แล้วไง
เออ
เขาก็อุตส่าห์ขอความอนุเคราะห์แล้วไงเราก็ไม่อนุเคราะห์เราก็ช่วยสิฮะอาจารย์ถูกป่ะ
เรากลายเป็นตัวชั่วร้ายเพราะเขาขอแล้วว่าจะช่วยเด็กไหม
ใช่ กลายเป็นไม่ช่วยอีก
ซึ่งจริงๆถ้าเราพิจารณาตั้งแต่แรกเราคิดว่าโอเคถ้าเกิดเขาขายเล่มเราเท่านี้แล้วจะพิมพ์เท่านี้แล้วเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เท่านี้เราเวลาไปทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
เราอาจจะได้เยอะกว่านี้
ใช่ แต่ตอนนั้นเราคิดว่าได้สิบก็โอเคมันก็น้อยกว่านะน้อยกว่าที่เราจะทำอย่างอื่นแต่มันก็ยังพอไปได้เราก็จะเขียนให้
โอ้ยใครก็โดนกันหมด
แล้วสองปีค่ะ
ก่อนจะได้เงิน
สองปี พี่เลยไม่ละ
นี่ไงคนถึงได้ระมัดระวังในการทำงานกับหน่วยงานราชการโดยเฉพาะเรื่องเงินอู้ที่อาจารย์บอกครับนี่ก็มีอันนึงกำลังเก้ๆกังๆตัดสินใจอยู่ไม่ทำดีกว่า
คิดให้ดีนะ
นี่ไม่ต้องคิดและตอบแล้วฮะเนี่ยได้คำตอบแล้ว
เพราะว่าเขาจะพูดกับก๊อฟประโยคที่ง่ายมาก ฎีกายังไม่ออก นี่คือประโยคราชการ
เวลาหมดแล้วอาจารย์ฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านสักเรื่องหนึ่งดีกว่านะครับ
ก็ฝากตรงนี้แหละค่ะ
เชิญครับ
หน่วยงานราชการขาอย่าอ้างระเบียบเพื่อจะโกงเอกชนที่เขาค้าขายด้วยเลยนะคะพอสุดท้ายแล้วเมื่อไม่มีใครจะค้าขายด้วยโรงเรียนนั่นแหละค่ะจะลำบากค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก่อนจากการขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับชันเดเรจากโฮมโปรอาจารย์เสรีทีมงานและก๊อฟลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ